อายจนเกือบตาย สิจดสิจำทุกการกระทำของโลกหลายใจอกหักสำนี้
อืม อย่าอกหักนะ
ใจ
สิจดสิจำทุกการกระทำของโลกหลายใจ
มีโรคอย่างแน่โรคเบาหวานโรคตันโรคความดัน
ของโลกเบาหวาน
<laughs> มีโรคความดันโรคเบาหวาน โอ้ยไปหาบุหรี่เพลงเราอีกอ่ะ เด้อโอเคแล้วป่ะ
สิจดสิจำสิจดสิจำ
นางเอก
อ่า
ทุกการกระทำของโลกลายใจออนไลน์
อืมถูกต้อง ทุกการกระทำของโลกเบาหวาน
สิจดสิจดสิจำ
ทุกการกระทำของโลกน้องใน
สิจดสิจำ สิจดสิจำ
<laughs>
สิจดสิจำ
อืม
อายจนเกือบตาย สิจดสิจำทุกการกระทำของโลกหลายใจอกหัก
อกหักสำนี้บ่ตาย
อืมบ่ตายดอก
บ่แม่นอกหักได้
โอ้ค่ะ
น้ำตาไหลเมื่อน้องจากไปเป็นของคนอื่น
น้ำเด้แต่บ่ถึกอยู่บ่ซะ
ไอ้นี้แทบล้มทั้งยืน
น้ำตาไอไหลอะนะ
เมื่อน้องฝืนใจไปเป็นดวงไม้
น้ำไม่ได้เป็นน้
ก่อนเคยฮัก
บอกกิน
ำจะเป็นน้
กันแต่เดี๋ยวนี้นั้นน้องเป็นของคนอื่น
มา เย็น ยอมมา ไอ้ เป็นอะไรมันคือ อ่าเสนอเสนอเสนอ
กำลังงานก่อนเลย
กินเด้อยินแล้วก็กินเด้อ
เสนอเด้อดิเด้อทางดาว
เออ ต้องกินเด้อ
ำโอเค
เอาสู้อันนี้สร้างยังก่อน
อืม อันนี้นั่งอีหยังอันนี้
นาง นางอ่า นางยังก็
คอก นางคอก
เอา
นางเข็ดตังแอก
กินเบิดนี่เสียงใส่ปิ้งเลย
เก็ตได้
โอ้พอดีแล้วออกจากห้องอัดมีได้
นะ เป็นพี่เลิฟ
คอยมีคอยได้กินซ้ำ
โอ้ดูดู
อืม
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 พอดำพอดี
ถ้าถ้าบ่ดัง
ก็บดคุ้มเช้าให้
ถ้า
คนง่ายๆไหน
ถ้าเพลงบ่ดังไอ้
นี่
อืม
พอดำพอดีเนี่ยก็บดคุ้มเช้าให้คนง่ายๆ
เออ
อืม
ถ้าเพลงบ่ดังก็จุดธูปมาโลด
คุ้มแต่ให้แต่หมูกับหมา
โอ้
ไอ้หยังทางงอนน่ะ
แมว
เออญาติเขาบ่ฮู้ว่าซื้อเสื้อใหม่บ่
ระวังสีมันโปกแล้วมันคันคอเด้อ
เออ ไออันนี้บ่แม่นตัวต้นนางเด้อนี่เด้อบ่แม่นบ่แม่น
มื้อนี้ก็จะกินสตอกสตอเนาะ
มันนี้มีแต่อาจารย์แต่มัดผมพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ยเนาะ เบื้องหลังกับเบื้องหน้า
เอาเอาถอนนี้ดี
มิดเด้อ
นำตาไหลเมื่อน้องจากไปเป็นของคนอื่นอะอะไรบอกคือไปเลยนะนำ
เงียบกำลังไหลสด
น้ำตาไหลเมื่อน้องจากไปเป็นของคนอื่น
ชุดก่อนชุด น้ำตาไหล น้ำตาไหล
นอนน้ำมันอื่นไอ้นี้แทบล้มทั้งยืนเมื่อน้องฝืนใจไปเป็นดวงไม้ ก่อนเคยฮักกันแต่เดี๋ยวนี้นั้นน้องมาลาไก่ เป็นเพราะเฟซอ้ายมันตายเจ้าจึงเปลี่ยนไปเป็นคนละคน